นะ17 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะ65 ก็เป็นวัน นะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับนะคล้ายวันเกิดของ หลวงพ่อรัก อนาลโย วัดสุทธาวาสวิปัสสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผม จริงๆผมรู้จักหลวงพ่อรักมานานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยผมทำงานอยู่หนังสือพิมพ์รายวัน ผมมีปัญหาด้านการนำเสนอมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน ผมก็ไปหาหลวงพ่อรักให้ท่านอาบน้ำมนต์ให้นะผมเคยไปอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อรักนะฮะ หลวงพ่อรักเนี่ยตอนที่ผมไป ใหม่ๆเนี่ยนะครับท่านก็ยังหนุ่มๆอยู่นะ ยังไม่ดังอะไรสักเท่าไหร่นะครับนะผมเข้าไปก่อนหน้านั้นแต่เมื่อ7 ปีที่แล้วเนี่ย ผมทำรายการอยู่ช่อง นะอยู่ช่องสัญญาณจานดาวเทียมนะครับ ช่องวันนะอยู่สัญญาณดาวเทียมนะครับ ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พูดคุย กับหลวงพ่อ รัก อนาลโย หลวงพ่อรักนะ ตอนก่อนนะท่านก็ยังไม่ดังมากมายเหมือนในปัจจุบันนะครับนะในปัจจุบันท่านมีชื่อเสียงมากจริงท่านสร้างวัดจากเงินไม่กี่บาทนะฮะไม่ถึง50 บาท นะที่ผมเคยพูดคุยกับท่านนะฮะ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะประมาณ49 บาท นะสร้างวัดจนเป็นวัดใหญ่โตอยู่ในปัจจุบันนะมีการขยายซื้อที่ดินออกไปเพื่อสร้างเป็น สำนักปฏิบัติธรรมพุทธมณฑลอยุธยา นะได้ปัจจัยมาท่านก็พัฒนาวัดแล้วขยายพื้นที่ออกไป หลวงพ่อรักมีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาเยอะนะครับแต่หลวงพ่อรักเนี่ยเอาเข้าจริงๆมีพระเลขา ที่ช่วยงานได้ดีนะครับครูบาสุรินทร์นะซึ่งดูแลหลวงพ่อรักเป็นอย่างดีแล้วก็ สองท่านนี้เท่ากับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการพัฒนาวัด สุทธาวาสวิปัสสนานะฮะ เมื่อก่อนผมเข้าไป นะท้องนาดีๆนี่แหละครับนะทางที่วิ่งเข้าไปที่วัดเนี่ยนะฮะเป็นถนนนะฮะถนนของวัดเนี่ยเลียบกับคลอง นะเลียบกับคลองเนี่ยนะครับท่านเชื่อไหมว่า เวลาน้ำ นะฤดูแล้งเนี่ยในคลองเนี่ยน้ำแห้งนะฮะ เวลาฤดูฝนก็ท่วมนะฮะ ฤดูแล้งเนี่ยแห้งแห้งถึงขนาดว่าถนนเนี่ยที่ตีคู่ไปกับลำคลองเนี่ยนะครับปรากฏว่า พอน้ำมันลดมันก็ดึงถนนลงไปด้วยนะดึงถนนลงไปด้วยถนนเลยนะแตกโอ้โหร้าว นะล้าวแบบนะเข้าไปลำบากสมัยเมื่อก่อนนะฮะแล้วเขาต่อมาก็มีการพัฒนานะพัฒนาจนเข้าไปนะเข้าไปได้แล้วก็วัดเจริญรุ่งเรืองมากนะคนก็เข้าไปกันเยอะนะสำหรับหลวงพ่อรักอนาลโย วัดสุทธาวาสวิปัสสนา นะหลวงพ่อรักเคยเมตตามาที่สำนักงานหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวนะครับนะก็ วันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับอายุ 49 ปี นะ วันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เจริญอายุวัฒนมงคลครบ 49 ปี พระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมาภิรักษ์ นะวินะมีวิด้วยนะครับหลวงพ่อรักอนาลโยนะวิหมายถึงวิปัสสนานะครับ นะท่านเป็นเจ้าคุณ นะบางท่านเรียกท่านว่าเจ้าคุณลักษณ์นะเป็นเจ้าคุณนะครับก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดสุทธาวาสวิปัสสนาเป็นเจ้าคณะตำบลลาดบัวหลวง เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่ 13 เป็นประธานจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะท่านสร้างคุณูปประโยชน์คุณูปการให้กับนะวงการสงฆ์แล้วก็วงการพระค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับหลวงพ่อรัก นะ ในนามของ สำนัก พิมพ์กองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิว นะก็ กราบถวายมุทิตาสักการะเนื่องในโอกาสมงคลนี้ด้วยนะครับสำหรับหลวงพ่อรักนะผมเอาภาพข่าวนะเก่ามาให้ท่านชมตอนสมัยที่ผมสัมภาษณ์ ได้รับความเมตตาจากท่านสัมภาษณ์เจาะลึกนี่ฮะนะหลวงพ่อรัก แล้วก็นะผมได้สัมภาษณ์ท่านตอนนั้นออก นะสัญญาณจานดาวเทียมนะครับ นะจานดาวเทียมเนี่ยตอนนั้นผมจัดรายการเนี่ยผมจัดเดี่ยวอยู่นะครับ นะจัดคนเดียวคุยเรื่องพระเนี่ยแต่เผอิญว่าในปีนั้นนะมีการปฏิวัตินะมีการปฏิวัติสัญญาณจานดาวเทียมนะช่องดาวเทียมโดนปิดไปหลายช่อง รวมถึงช่องที่ผมทำก็โดนปิดด้วยนะครับนะเขาก็เลยเลิกเลยฮะนะโดนปิดแล้วเขาก็เลิกทำ นะนี่ นะผมก็ได้ไปจัดรายการนะฮะจัดรายการแล้วก็สัมภาษณ์พูดคุยกับหลวงพ่อรักอนาลโย วัดสุทธาวาสวิปัสสนา ผมบอกนะครับว่าถือเป็นความโชคดี ถ้ายังทำอยู่นะถ้ายังทำอยู่ช่องโทรทัศน์จานดาวเทียมถ้าเกิดยังมีอยู่นะ ผมก็นะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมานั่งพูดคุยแบบนี้หรือเปล่าเพราะเราต้องทุ่มเทให้กับการทำงานแบบนั้นนะฮะก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับเช็คเช่นเดียวกันกับที่ผมลาออกมาจาก หนังสือพิมพ์รายวันขอโทษที่เอ่ยนามนะครับข่าวสดเนี่ย ถ้าไม่โดนภาวะในการบีบ นะ ผมก็คงจะต้องอยู่ต่อนะอยู่ต่อในหนังสือพิมพ์รายวันผมอยู่มาทั้งหมด16ปีหน้าพระเครื่อง ถ้าเราอยู่ต่อการเป็นผู้สื่อข่าว นะที่กินเงินเดือน 20,000 30,000 เนี่ย 20,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับมันอยู่ยากเหมือนกันนะแต่ด้วยเรารักการเป็นสื่อมวลชน รักเป็นผู้สื่อข่าว นะถ้าจะให้ผมลาออกมาโดยที่ไม่มีไฟบังคับเนี่ยผมบอกว่าผมก็คงต้องทำไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าชีวิตเราไม่ได้หวังร่ำรวยฮะเราหวังแค่เพียงอยากจะได้ทำงานในสิ่งที่เรารักเมื่อเราอยู่หนังสือพิมพ์รายวันเรามีโอกาสทำงานในสิ่งที่เรารักแม้จะนะ การเงินจะไม่ร่ำรวยก็ไม่เป็นไรฮะ ให้อยู่ได้ นะมีความสุขก็พอนะครับนั่นในความคิดแบบสมัยเมื่อก่อนนะที่ผมทำหน้าพระเครื่องของหนังสือพิมพ์รายวัน เผอิญในปีนั้นอายุผมเท่ากับหลวงพ่อรักตอนนี้นะฮะ ตอนที่ผมอายุ49ปีนะปีนั้นเนี่ยมันมีอุบัติเหตุทางด้านการงาน นะจนที่จะต้อง แสดงความประสงค์ในการลาออกจากหนังสือพิมพ์รายวันในปี56ปี56ตอนนั้นผมอายุ49ปี นะมีหลายคนบอกว่าอายุขนาดนี้เนี่ยลาออกจากงานประจำมาแล้วเราจะไปทำงานประจำที่ไหนใครจะรับ ผมบอกผมไม่ซีเรียสฮะ นะผมไม่ซีเรียสว่าใครจะรับเข้าทำงานหรือไม่อย่างไรเรามีวิชาติดตัวอยู่แล้ว บังเอิญว่าผมออกมาในปีนั้นเนี่ย มีเพื่อน ถึงเขาจะเป็นรุ่นน้องแต่เขาก็ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับเขาชื่อคุณอุกุงสยามหรือวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ ซึ่งเขาเป็น เจ้าของยูอมเลตนะเว็บไซต์ชื่อดัง เขาเปิดพระใหม่ .com แล้วก็ให้ผมเข้าไปเป็นประธาน พระใหม่ .com ผมก็ไปทำงานอยู่กับคุณอุ ประมาณ1 ปีกว่าๆแล้วผมก็ ขอ ลาออกมาทำงานของตัวเองก็คือมาเปิด นะเปิดเพจหนังสือพิมพ์เปิดเว็บไซต์หนังสือพิมพ์แล้วก็มาจัดรายการสดทางเพจหนังสือพิมพ์แบบนี้ฮะ แล้วก็จัด YouTube ควบคู่ไปด้วย ผมทำตรงนี้ผมบอกว่ามันอิสระ ทำอะไรแบบอิสระแล้วข้อสำคัญทำตรงที่ใจเรารักนะ ผมรักจะทำอย่างนี้แล้วก็มีช่องทางแบบนี้ให้ผมได้ทำงาน ได้มีโอกาสสื่อสารกับแฟนรายการแบบนี้แล้วก็ใกล้ชิดแบบนี้ ผมเคยทำนะผมเคยทำงานในช่องทีวีเนี่ยนะครับ มันโอกาสสื่อสารโดยตรงกับแฟนรายการยากมาก การสื่อสารก็ต้องใช้โทรศัพท์ในการพูดคุยแล้วก็ได้แค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้สื่อสารกัน ผมมาเปิดวิทยุชุมชนนะหมดไปหลายหลายเงินเป็นล้านนะฮะ ทำวิทยุชุมชนขึ้น 90.25 ผมทำเรื่องพระเช้าขึ้นมาผมก็นะติดต่อพระ นะสายตรงเข้ามาเพื่อเทศนาให้ฟัง ปรากฏว่าวิทยุชุมชนในสมัยเมื่อก่อนนะ มันต้องขอนะขอ คลื่นสถานีผมได้ทำเอกสารขอเรียบร้อยนะครับแต่ว่า เราไม่สามารถจะทำ คลื่นสถานีวิทยุต่อไปได้เพราะว่า เครื่องแรงส่ง เสาสัญญาณมันไม่อำนวยเลยนะครับเสาสัญญาณเอาขึ้นไปบนหลังคาตึกปรากฏว่า ไอ้คนที่ดึงเสาเนี่ยดึงเสาสัญญาณเนี่ย นะช่างนะบิดผิวไปบิดผิวมานะครับแล้วก็ใช้ นะใช้เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีคุณภาพนะสลิงที่ดึง เสาก็มีความอ่อนไหว แล้วเสาก็ต้องใช้ความสูง ในการที่จะรับสัญญาณ เครื่องส่งก็ต้องแรง ปรากฏว่าเราต้องใช้ นะเครื่องส่งที่มีกำลังแรงแล้วก็มีเสาที่ค่อนข้างสูงมันอันตรายนะมันอันตรายแล้วเครื่องส่งที่ค่อนข้างแรงมันควบคุมสัญญาณไม่อยู่ มันฟุ้งไปโดนสถานีหลักเขา ของเรา 90.25 มันไปโดนสถานีหลักเขา 90.00 นะเลยทำให้ 90.5 นะ 90.5 เลยทำให้เขานะมีการบอกกล่าวมาว่าสัญญาณเราไปฟุ้งเข้าสถานีเขาก็เลย นะคิดว่าการทำวิทยุที่มีความสื่อสารกับแฟนรายการคงไปไม่ค่อยได้ดีฮะ ผมก็เลยเลิก ในการทำวิทยุชุมชน แล้ววิทยุชุมชนตอนนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการบ้านการเมืองมันค่อนข้างแรงแล้วหลายชุมชนหลายวิทยุก็มีโอกาสไปเข้า นะฮะเข้า คุกเข้าตารางเหมือนกันนะฮะผมก็คิดว่าผมไม่น่าจะไปเสี่ยงตรงนั้นก็เลยเลิกฮะ หลังจากเลิกเนี่ย ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่มันมี YouTube ผมก็ไปทำ YouTube ก็ทำไปเรื่อยนะไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งจะต้องมาใช้บริการ YouTube แบบเต็มที่แล้วก็ทำเพจก็ไม่นึกหรอกนะฮะว่าผมจะทำแล้วก็สามารถมาสื่อสารกับท่านเต็มที่แบบนี้ฮะ ผมนึกว่าผมจะทำแบบ ให้มีสถานที่ สำหรับพูดคุยเท่านั้นเอง นะส่วนสัญญาณจะเป็นอย่างไรนะผมไม่ได้ค่อยไปนึกถึงนะฮะหรือใครจะกดไลค์กดแชร์ใครจะช่วยอะไรกันมากมายขนาดไหนผมไม่เคยได้ไปนึกถึงนะฮะแต่พอมาทำเข้าเนี่ยแล้วผมรู้สึกอบอุ่นกับแฟนรายการที่ เข้ามาทักทาย เหมือนกับผมนั่งอยู่ตรงกลางท่านล้อมผมอยู่แล้วท่านก็ฟังผมอยู่ แล้วท่านก็ทักทายเข้ามามันเป็นการสื่อสารตรงทำให้มันเหมือนกับการพิมพ์ของท่านมันเหมือนเป็นการพูดของท่านน่ะแล้วก็พูดผ่านสาธารณะซึ่งหลายคนก็อ่านความเห็นของท่านด้วยผมก็ได้อ่านความเห็นของท่านด้วยชื่อท่านก็โชว์ขึ้นมาด้วย มันเป็นครอบครัวที่ผมบอกว่าอบอุ่นมากเลย นั้นผมอยากให้บรรยากาศแบบเนี้ยมันอยู่กับครอบครัวเราครอบครัว KN นะครับขอบคุณนะ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับแฟนรายการทุกท่านที่ท่านไม่ทิ้งกันนะครับท่านเข้ามาเนี่ยบางท่านก็ลืมเรื่องการจะกดแชร์ไม่เป็นไรฮะนะถ้าท่านลืมแต่ถ้าไม่ลืมก็กดซะหน่อยนะหรือจะส่งดาวมาเป็นกำลังใจก็เอาซะหน่อยนะครับแล้วแต่ท่าน นะแต่ถ้าท่านทักทายเข้ามา ก็เท่ากับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ผมไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องนะครับ นะท่านก็มีโอกาสเติมเต็มในสิ่งเหล่านั้น แล้วจริงๆผมมาจัดเนี่ยนะครับ ผมมาจัดผมมาพูดในสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครจัด แล้วก็ไม่ค่อยมีใครพูด ทำไมเขาถึงไม่จัดและไม่พูด มันยาก ที่คนจะมาทำแบบที่ผมทำ ที่มันยากเพราะอะไรไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับ มันยากเพราะว่ารายการแบบนี้มันต้องทุ่มเทครับ ไม่มีใครเอาเวลามาทุ่มเทแบบนี้ แล้วโดยเฉพาะคนที่ไม่มีข้อมูลไม่มีประสบการณ์มาทุ่มเทหรือมาพูดให้กับท่านฟังไม่ได้ ผมถึงบอกว่าผมขอบคุณ นะความเป็นพิเศษที่หลายๆท่านมอบมาให้ผมมีความพิเศษในการสื่อสารกับทุกๆท่านได้ ผมสามารถจะคุยและพูดทุกเรื่องใน1ชั่วโมงเต็มๆกับทุกท่านได้ ยิ่งถ้าทุกท่านทักทายเข้ามาแล้วมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นผมจะลำเลียงสิ่งที่ขาดหายในวงการพระให้ท่านได้รับรู้ นั้น ท่านเข้ามาติดตามผมเถอะ เราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันแบบอบอุ่น เราเดินไปด้วยกันฮะ เราจะลุ่งหรือเราจะล่วงเราจะควงกันไปนะครับนะเราจะควงกันไปนะท่านขาดทุนจากการดูรายการผม ผมก็ต้องขาดทุน ที่ท่านขาดทุนด้วย นั้นผมบอกว่าเราจะควงกันไป แล้วถ้าคุณลุ่ง คุณมีอะไรดีขึ้นผมดีใจนะครับผมดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างน้อยที่เห็นท่านจะมีความสุขกับการได้เสพ เรื่องราวในวงการพระแน่นอน ผมเชื่อว่าท่านดูรายการผมไม่มีใครมานั่งร้องไห้ ไม่มีใครสะเทือนใจแล้วก็ไม่มีใคร นะเสียใจที่มาดูรายการผม ผมเชื่ออย่างนั้นฮะแล้วหลายท่านจะได้ประโยชน์จริงๆถ้าท่านดูกันจริงๆเพราะอะไรฮะ เพราะว่าผมมีตัวอย่างหลังจากที่ผมจัดมาหลายปีเนี่ยมีหลายคน ที่เขาบอกเข้ามาว่าเขาดูแล้วเขาได้ประโยชน์หลายอย่าง ตอนนี้บางคนเริ่มมีรายได้ ในการทำอาชีพนี้แล้วหลังจากที่ไม่มีช่องทาง มืดมน ผมเห็นหลายคนนะครับผมบอกว่านี่คือเพื่อนพ้องน้องพี่ของผมทั้งนั้น ผมไม่เคยจัดระดับ ไม่เคยมองคน นะด้วยความเหยียดหยาม ทุกอาชีพคืออาชีพที่บริสุทธิ์ทุกอาชีพคือเพื่อนพ้องน้องพี่ของผมทั้งหมด คนดูรายการผมมีตั้งแต่อาชีพหลากหลายเลยครับ หลากหลายมาก นั้นผมบอกนะครับความหลากหลายของผู้คนเนี่ยทำให้ผมมีความอบอุ่น เพราะว่าผมช่วยเขาได้ อย่างน้อยเนี่ยในแง่ความสุขที่เขามีได้ดูได้ฟัง แฟนรายการผมเพื่อนผม เป็นยามก็มี คนขับรถตู้ขับตุ๊กตุ๊กขับ10 ล้อขายไม้กวาดขายผลไม้ดอง ผมเจอมาหมดแล้วครับ ได้สัมผัสทุกท่านมาหมดแล้วผมบอก บุคคลเหล่านี้คือหัวใจ ของผมฮะ ท่านคือแรงบันดาลใจของผม เวลาที่ผมไปเจอท่านแล้วท่านบอกว่าชอบดูรายการเพราะได้ประโยชน์ผมบอกว่าตรงนี้ ผมดีใจฮะถ้าผมจัดรายการแล้วไปได้ประโยชน์ กับเจ้าสัว ได้ประโยชน์กับนักการเมืองได้ประโยชน์กับ คนที่มีธุรกิจมากมายมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านผมยังไม่ดีใจเท่าผมได้จัดแล้วก็ได้ประโยชน์กับคนนะที่เขาทำอาชีพเหล่านี้นะฮะ ผมมีความสุขมากเลยผมไปเจออยู่ท่านหนึ่ง มาเข้ามานะทักทายผม ที่หลวงตาขึมฮะ เขาบอกว่าเขาติดตามรายการผมตลอด เขาขายไม้กวาดฮะ เขาก็ไปเรื่อยไปตามดูรายการผมแล้วก็ไปวัดวารามต่างๆตามที่ผม นะพูดถึง นี่เขาขายไม้กวาดนะ แล้วเขาก็มีโอกาสได้บูชาวัตถุมงคลแล้วก็จำหน่ายด้วยในบางครั้ง ผมไปวัด มาบตาพุธจังหวัดระยองท่านเชื่อไหม คนขายผลไม้ดองทัก ว่าดูรายการผมตลอดผมยังถามว่าเอาช่วงไหนดู นะเขาบอกว่าทำไมดูสดก็ดูย้อนหลัง ผมดีใจนะครับเขาขายผลไม้ดอง ผมไปนั่งอยู่ นะหน้ากุฏิของหลวงพ่อรวยนั่งอยู่ที่หน้ากุฏินะครับกลายเป็นคล้ายๆศาลพระภูมิเลยครับ ใครมาก็ต้องไหว้ใครมาก็ต้องไหว้ฮะ นั้นผมไม่รู้ว่านะผมไปนั่งแล้ว ตรงนั้นเนี่ยทำให้ผมมีความสุขเพราะว่าแฟนรายการทั้งนั้นเลย เข้าไปหาหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธบอกว่าดูรายการดูรายการดูรายการนี่ผมมีความสุขฮะ ที่ได้ชักนำผู้คนให้มีโอกาสไปไหว้ขอพรพระเกจิอาจารย์ แล้วเขามีความสุข ตรงนี้ผมบอกว่าผมอิ่ม ผมอิ่มแล้วผมฟังนะวันก่อนก็ดูรายการแล้วก็บอกมาว่าผมขับรถตุ๊กตุ๊ก ตอนนี้ผมมีอาชีพเสริมแล้วจากดูรายการนี้คือจำหน่ายวัตถุมงคลด้วย ผมมีความสุขนะฮะ ที่เขามีอาชีพเสริมแล้วนะครับ มีบางคนบอกกล่าวเข้ามาให้ผมได้ยินบอกว่าเขาขับรถบรรทุกส่งของฮะ แต่เวลาเขาขับไปเขาก็ฟังรายการผมไปด้วย ปรากฏตอนนี้เขาก็มีอาชีพเสริม ก็คือนะบูชาวัตถุมงคลแล้วก็มาจำหน่ายให้คนที่เขาชื่นชอบเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขาชื่นชอบ ผมได้รู้จักแฟนรายการที่เป็นยามฮะ บอกผมเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ย เขาก็มีอาชีพในการที่จำหน่ายวัตถุมงคลแต่ก็ยังเป็นยามอยู่ฮะ ยามว่างก็ฟังรายการผมตลอด แล้วก็เช่าหาสะสม นะได้มาองค์สององค์องค์ละ300ขายองค์500ขายองค์350ได้ส่วนต่าง ตรงนี้ผมบอกว่าผมมีความสุขฮะ ที่ทำให้หลายคนมีโอกาสขับเคลื่อนอาชีพของตัวเอง มันเป็นรายได้เสริมที่เขาอาจจะมีจากเงินเดือนของเขาที่เขามีไม่มากไม่มายนัก เงินเดือนเขาเนี่ยเอาเข้าจริงๆบางคนไม่พอใช้จ่ายในชีวิต แต่ก็มีส่วนมาเสริมให้มีค่ากับข้าวให้มีค่าอาหารเฉพาะวันไปได้ด้วย ผมบอกว่าตรงนี้ผมมีความสุขครับ แล้วผมก็ตั้งใจอยากจะทำแบบนี้ เพราะว่าผมทำไปเนี่ยถ้าคนเป็นเจ้าสัวนะมีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านมาดูรายการผมแล้วได้ต่อยอดไปผมยังไม่ดีใจเท่ากับคนเหล่านี้ได้มีโอกาสมีอาชีพและต่อยอดเลยครับ